สวัสดีครับ นี้หม่ำจะมาทำเป็นเมนูนี่ครับเป็นหมูสวรรค์นะครับเราก็ใช้หมูสันในนะครับ นี่ประมาณครึ่งโลนะครับ แล้วเราก็มีส่วนผสมหลักๆก็คือ เจ้า ลูกผักชีนะครับ ลูกผักชีนี้เราใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมี นี่ครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลเราจะใช้ประมาณ1/3ถ้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นเกลือ เกลือเราใช้ประมาณ2ช้อนชานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับ ง่ายๆครับ เริ่มแรกเรา มาบุเจ้าลูกผักชีกันก่อนเลยครับ นี่นะครับ บุพอให้มันแตกนะครับ พอเราบุได้เรียบร้อยแล้วก็ นี่นะครับ เอามาใส่ โรยหน้า หมูสันในของเราเลยครับ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลครับ นี้เราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เกลือครับ เสร็จแล้วเราก็สวมถุงมือครับ หรือจะมือเปล่าล้างให้สะอาดก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงครับ ก่อนนำไปผึ่งแดดนะครับ เดี๋ยวเราหมักแล้วเดี๋ยวไปดูตอนผึ่งแดดอีกทีครับ ครับ หมูของเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แม่ก็จะมาวางลงบนตะแกรงเนี่ยนะครับ ก็ตากแดดสักประมาณถ้าแดดจะจัดก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็พอนะครับ นะเดี๋ยวเรียงให้ทั่วนะครับเดี๋ยวไปตากแดดกันครับ นี่นะครับ ตากทิ้งไว้ประมาณสักเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ครบ2ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันครับ กลิ่นหอมน่าทานนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เนื้อเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โชคดีมากเลยครับ เพราะตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ก็ได้ตาก1แดดครับ เป็นแดดเดียวจริงๆครับ เดี๋ยวเราเอา เจ้าหมูของเราไปทอดกันนะครับ เรามาทอดเจ้าหมูสวรรค์ของเรากันนะครับ นี่เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยหรี่ไฟลงมาใช้ไฟกลางนะครับ ร้อนได้ที่ครับ ก็หรี่ไฟลงมานะฮะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะว่า นี่เราหั่นชิ้นบางด้วยนะครับ พวกนี้สุกง่ายนะครับ ทอดไปเลยครับ นี่ครับ โอ้ยน่าทานมากครับตอนนี้ สุกได้ที่ก็เอาขึ้นเลยครับ อร่อยครับ ผมกินไปแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับว่าหน้าตาจะเป็นไง นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูสวรรค์ของเรานะครับ รสชาติอร่อยมากครับ อันนี้ถ้าอย่างที่เขาขายก็เขาก็จะใส่สารใส่สีอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ ลองไปทำดูครับ รสชาติอร่อยจริงๆครับ กับสัดส่วนแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมติดตามเพจหม่ำจัง แล้วก็ Reality Thailand Channel บน YouTube กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ